ปูปู ปูโอ้โหขึ้นมากระทืบอีก พอแล้วเขาทำขังคำ ไปดูม้าแคระเหมือนตอนในรูปไง ซาฟารีเวิลด์ น้องโดม
สองอันไปเลยนะ
โดมครับนี่เรามาที่ไหนกันครับผม
ซาฟารีเวิลด์ครับ
มีอะไรน่าสนใจครับ
วันนี้เราอยู่ที่ซาฟารีวันนี้เราอยู่ตรงนี้นะ ตรงไหน ที่มันเขียนว่าห้องน้ำมานั่นแหละเราอยู่ตรงนี้ครับ
พาป๊าป๊ามามาอะไร
มาเที่ยวครับ
เราจะไปที่ไหนอันแรกครับผม
อย่าหลบกล้องเลย
โดมยืนตรงๆก่อน จะไปไหนครับอุลังอะไร
จะไปอุรังอุตังแต่มันมีสตรีทโชว์ก่อน
กี่โมงครับผม
10:45
10:45
เลย
เรามาวันที่ 12 เมษายน 2565 นะครับ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยมีเลยครับ ต่างชาตินะครับ วันนี้มาในบรรยากาศครึ้มฝนทั้งๆที่อยู่ใน ฤดูร้อนนะครับ มากับไกด์โดมไกด์ดื้อ ว้านกมาคอ
แครอทโชว์ใช่ไหม
นี่เต็มเลย แล้วเขาไม่มีเชือกผูกเหรอไม่มีโซ่เหรอ
ป้าอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่
โอ้เราถึงแล้วตรงนี้โอ้โหเจอแล้วครับพอยที่หนึ่ง
เราจะเดินไปอีก
ไป
มามันไม่จริงโชว์วัน
นำทางโดมนำทาง
โดนมันยิงข้างมันสิ ไปนั่งตรงหินเลยไปนั่งตรงหินเลย
ไม่เอา
มันไม่กัดโดมหรอก7 ขวบ 6 ขวบจระเข้โดมไม่กลัวครับ
แต่เครื่องดนตรีของเราก็มีมากมายนะครับนักดนตรีของเราก็เป็นลิงอุรังอุตังล้วนๆเมื่อพร้อมแล้วคุณนักดนตรีอุรังอุตังร็อกแบนด์ ลิงอุรังอุตังร็อกแบนด์โชว์ เมื่อคุณนางพร้อมแล้วโก้เลย นี่ครับแดนเซอร์สาวสวยแล้วครับแม่ดูลีลาการโยกย้ายส่ายสะโพกครับ ด้านซ้ายของคุณนี่ครับแดนเซอร์สาวสวยโอ้โหดูลีลาการโยกย้ายส่ายสะโพกแหมเอาสเต็ปหน้าดูเลยทีเดียวแหม ของก็ใส่ไม่ยั้งเลยครับโอ้โหแดนเซอร์เราก็แดนกระจายทีเดียว นี่แหละครับความฉลาดแต่รู้ของลิงเราตังเราครับโอ้โหไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์แห่งเดียวในโลกครับ โอ้โหดูลีลาแม่ดูน้องเราใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียวโอ้โหแม่แดนเซอร์สาวชุดแดงเนี่ยโอ้โหดูลีลา แม่ข้าวต้องเต็มครับ เอาละครับสิจามา
ลิงอะ ลิงอาลงอาตังต่อยด้วย
มุมน้ำเงิน มาครับแชมเปี้ยนของเรา เรียกว่าเราเลยทีเดียว เอาไหม แม่อยากใส่จังแหมเอาเป็นยังไง ใส่แล้วหล่อไหมขอคืนด้วย แล้วประโยชน์ทิ้งที่ใครจะเก็บครับนี่ผมเองนะ
เออ
เอ๊ะยังไงนะ สงสัยผมไม่ได้มีปัญหาครับอาจารย์พี่ครับอาจารย์ขอเด็กเก็บของหน่อยครับ มาแล้วเด็กเก็บของเราฝากเก็บด้วยครับ เดินเลยครับไม่ใช่ทางเข้า
โอ้โห
โอ้โหช้าช้าช้า เดินไม่ดูทางเลยทีเดียวเอาละครับก่อนการพบ 2 3 4 5 6 7 8 9ครั้งครับ10นี่นะครับความเป็นของผู้ท้าชิง แข็งแรงดีจริงๆ ทำไงที่เชือกเอวที่ต่อไอ้ ของเราเด็ก นะครับสายลมไหวไหมครับ สายลมไหวครับไหวครับมาพร้อมแล้วนะติดตามพร้อมครับชาวครับผมวิ่งซ้ายจะขวาจะไล่ขวาสายลมจะซ้ายจะขวาจะไล่ขวา
ดูกองเชียร์
ผมวิ่งซ้ายจะขวาแข้งขวาครับแล้วก็เชือกเอาที่แล้วที่เข่าตี
ดูกองแช่ง
เอาเรียบร้อยครับ การเบรกเอง นับ1 2 3 4 5 6 7 8
เอ้ยระฆังช่วย หนีไปเลย
เฮ้ยนาตาลีมานี่เลยมาเคาะระฆังได้ไงเนี่ยเทรนเนอร์เลยครับเทรนเนอร์
ระฆังช่วย
ครับ เดี๋ยวนะครับยกหนึ่ง3 นาทีครับมาเคาะระฆังต่อได้เลยแหมมวยกำลังต่อกันอย่างมันเลยทีเดียวโอ้
โอ้โห
นี่นะ
ที
อ่ะ break time ครับพี่เลี้ยงด้านมุมเงินและมุมแดงครับ มาครับพี่เลี้ยงมุมแดงโอ้โหนี่แหมพันแล้วมวยหมุนติ้วเลยทีเดียวโอ้โหดูแหม
โอ้มีพี่เลี้ยงด้วย
เชิญเลยครับขอบคุณเลยครับยกที่สองเรา คู่ มาครับเป็นน้องนาตาลีสาวสวยของเรา มาความสามารถครับตอนนี้อายุ10 ปีครับดูโอ้โหความฉลาดแต่รู้นี่สุดยอดเลยทีเดียว แหม โอ้โหนี่ครับ เอาเลิฟลิง ให้มาดูป้ายดู เอาละครับยกที่ส 2 round two กรรมการเรียกมวยเข้ามาสู่กลางเวทีว่าสายลมแก้ทำมวยไงนับ1 ถึง 8 แล้วกรรมการตักเข้าแล้วก็ตัวอย่างมาครับวิ่งซ้ายขวาสายลมซ้ายขวาซ้ายขวาโดนแข้งขวาครับเนี่ย้วิ่งไปแป๊ะเฮ้ยมา
รู้หน้าที่ด้วยครับ โอ โอ้
กรรมการนับ1 2 3 4 5เฮ้ยกรรมการเฮ้ย
โอ้ตีใหญ่แล้ว
เฮ้ยมานี่เลยหนูอ้าวเฮ้ยอ้าว
มัน โอ้ระเบิด
เฮ้ย กรรมการมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มวยปั้มเลยตอนนี้มวยไม่ทันใจ
โอ้ยโยนของใหญ่เลย
รู้ว่า เอาใจเย็น
เอ้ยโยนของด้วย
กรรมการนับเลยครับนับ1 2 3ลงมวยจับเชือกครับกลับเข้ามาสู่มวยไทยอีกครั้งหนึ่งเมื่อพอแล้วกรรมการตั้งเข้าก็ตัวอย่างมาไปลงจะกันกับหมูแป๊ะทิ้งหมดแล้ว
โอ้ยบักคิก
นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ๊ะกรรมการเป็นไงครับเนี่ย เป็นไงครับ หมอครับด็อกเตอร์มาเลยแหมตัวทองคำครับ
มีหมอด้วย
หมอ คุณหมอครับโอ้โหดู นักมวยนอนอยู่นู่นครับลงมานอนตีชี้ฟ้าอยู่นี่ อาตรงอ้าวโยนกระเป๋าทิ้งเละเทะเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย หูฟังธรรมชาติครับนี่โอ้โห ยังไงครับด็อกเตอร์ ไหวไหมครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สายหน้าบอกไม่ไหวไม่ไหวครับกรรมการตั้งยุติการแข่งขันแชมป์ตัวสองสายลมติดจามัน นี่ครับป้องกันแชมเปี้ยนสมัยที่3เขาไม่ได้ครับโดยใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางนะครับนี่ The winner ในวันนี้ บรู คอร์ กรรมการนักมวยพักครับพักครับเนี่ย
ด้อม หิวเหรอครับ หิวมากไหม สนุกไหมครับไหนเล่าเรื่องลิงโอรังอุตังซิเป็นไง ฝั่งนี้โล่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สุดยอด เล่นไหมคะ ที่เหลืออีกสองเล่นไหมคะ หรือผ่านเลยเอาเล่นเล่นเล่น อย่า จัดมาค่ะ โอ้โห ลงไปรับกันแบบในน้ำเลยค่ะ ทางนู้น ขอแบบยาวๆหน่อยกลางอากาศไปเลย ห่วงที่สามสูงขึ้นไปอีกห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้าสูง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  ห่วงที่หกกับลิบลิ่วเลย สุดยอดจริงๆค่ะ แม่นยำมาก เก็บได้ หนึ่ง สอง ไปเลย เป็นอะไรขึ้นวันนี้คะ หนูไม่ได้ยินเสียงน้ำเหรอจ๊ะ หนูเอามาอีกรอบนึงเหรอจ๊ะ ได้จ้ะ เพราะฉะนั้นเราต้องนับกันดังกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มเลยนับหนึ่ง สองไปค่ะ สุดยอด
นี่เราย้ายมาแล้วนะครับ พี่คนนั้นบอกว่า เปียกยันตูดเลยครับ เดี๋ยวดูนะฮะเปียกยันเลยครับ
ยันหน้า
<laughs> ออกมาแล้ว โอ้ยแล้วปาระเบิดด้วยดึมโอ้
วิกเตอร์สามารถ
ย โอ้ย ข้างบนยิงกันใหญ่เลย มาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
วิกเตอร์สามารถนี่ชอแทงโก้เรียกผมต้องความช่วยเหลือเพื่อน วิกเตอร์สามารถผมต้องความช่วยเหลือ
ดูฝรั่ง น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเปียกแน่ๆครับ โอ้ มัน ไปแล้วไปแล้ว
ต้องการช่วย
โอ้ย
มาเฮ้ยใครอยู่แถวเนี้ยเข้ามาดิแล้วฆ่ามันซะเฮ้ย
เฮลิคอปเตอร์มาดุมโอ้
จัดการมันให้หมด้
โอ ย โอ้ย โอ้ ยฉีดน้ำใหญ่เลย
วิกเตอร์สามารถป้องกันผมด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เย้ โอ้ โอ้ หมดแล้วจะจม โอ้ เปียกจริงจริง เปียกมาเลย จระเข้โดมไม่กลัวหรอก ปูปู ปูโอ้โหขึ้นไปกระทืบอีก พอแล้วเขาทำครั้งคำ ไปดูม้าแคระเหมือนตอนในรูปไง ซาฟารีพาร์คครับ เราก็มากินข้าวกันเหมือนเดิมนะครับกินข้าวในรถ แต่วันนี้กินในซาฟารีพาร์คซะเลยดีกว่า ดูสัตว์ไปด้วยครับ สายตรวจ จะไปได้ไหมเนี่ยจะมีการตรวจค้นอะไรไหมเนี่ยเพียบเลยเจ้าหน้าที่ นกยางหนึ่งนกยางสองเรียกนกยางสามสกัดรถคันหน้าด่วน
3 1 2 3
เอ๊ะใครเอาตุ๊กตามาไว้ข้างหน้าเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยแล้วจะได้ไปกันไหมเนี่ย
44 45 46 หมาซีบรามี46ตัว
เอาขยับแล้ว ลืมข้ามถนน
บี
โน่ขุดดิน ใช้อะไรขุด ใช้ นอขุด